ตอนแรกก็ไม่เชื่อเลยค่ะว่าท่านจะดูได้ยังไงในเมื่อไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ใช้อะไรเลย มันจะได้ผลจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ดิฉันเชื่อแล้วค่ะว่าแม่นจริงๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงของหมอดูไม้เท้าตาทิพย์นะคะ ก็สืบเนื่องจากว่าเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ มีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงิน แล้วก็การขายที่ดินนะคะ เอ่อ ก็เลยตัดสินใจโทรไปปรึกษา เอ่อ หมอดูไม้เท้าตาทิพย์อะค่ะ แล้วท่านก็ให้คำแนะนำทางด้านในเรื่องของการขายที่ดิน แล้วก็ให้คำแนะนำของของเรื่องของโชคลาภค่ะ ท่านก็ทักว่าในตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปอะค่ะ เอ่อ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจาก เลขอายุของตัวเอง ให้หาซื้อเลขอายุของตัวเองไว้อะค่ะ แล้วก็พอมาวันเนี้ยวันที่หนึ่งมีนา อ่า พอตรวจลอตเตอรี่ก็ปรากฏว่าถูกรางวัลอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆอะค่ะ ก็คืออาจารย์แนะนำให้ไปซื้อเลขอายุตัวเอง แล้วก็ พอหลังจากวางสายจากอาจารย์ในวันนั้นไปก็ อ่า ได้ไปเลือกซื้อเลขลอตเตอรี่ที่เป็นอายุของตัวเอง แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้พอมาตรวจลอตเตอรี่นะคะ ก็ เอ่อ ปรากฏว่า ถูกรางวัล เลขหน้าสามตัวหนึ่งใบนะคะ ก็ เอ่อ อาจารย์ทัก เกี่ยวกับเรื่องทั้ง ส่วนตัวทั้งหมดอะค่ะ เอ่อ ได้ ได้ตรงมาก แล้วก็ อาจารย์ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายที่ดิน การ การขอพรต่างๆ การแก้เคล็ด การแก้ไขดวง อาจารย์ก็ให้คำแนะนำทั้งหมด พร้อมกับทั้งอาจารย์ก็ แนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เรามีติดขัดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ปัญหาติดขัดในเรื่องของการขายที่ดิน อาจารย์ก็แนะนำว่า เอ่อ ควรทำแบบไหนยังไง แล้วก็ในเรื่องของการแก้ปัญหาชีวิตส่วนตัวที่มีปัญหาติดขัด ต่างๆ ท่านอาจารย์ก็แนะนำให้เราไปปฏิบัติตาม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรของ การงาน การเรียน ท่านก็ให้คำแนะนำทุกอย่างว่าจะต้องทำยังไง ติดต่อแอดมินยังไง ก็ แนะนำให้ทุกท่านลองเปิดใจมา มาดูดวงกับหมอดูไม้เท้าตาทิพย์นะคะ ท่านแม่นยำมาก แล้วก็ ท่านทักอย่างกับตาเห็นเลย ซึ่งตอนแรกก็ไม่เชื่อเลยค่ะว่าท่านจะดูได้ยังไงในเมื่อไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ใช้อะไรเลย มันจะได้ผลจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ดิฉันเชื่อแล้วค่ะว่าแม่นจริงๆ ก็ ขอให้ทุกๆคนลองเปิดใจมาดูกับ หมอดูไม้เท้าตาทิพย์นะคะ ดิฉัน confirm ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ คลิปนี้ดิฉันยินดีและอนุญาตให้ทางหมอดูไม้เท้าตาทิพย์อะค่ะ นำไปเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ